ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เดี๋ยวปิดเพลงแล้วช่วยกันพูดนะ ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ งานนี้ก็เป็นฟันหลงอะค่ะ ก็คือ เป็นวันแก้บนน้องนุ่น เราก็หาวันว่างว่าจะแก้บนกันเมื่อไหร่ดีบังเอิญมันว่างวันนี้นะคะ ไม่ได้ฉวยโอกาสเป็นวันเกิดพอดี ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ ขอบคุณที่ มีของขวัญ มีรางวัลมาให้ ขอบคุณ food support ทุก food support เลยนะคะที่มากัน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
อันไหนบอกว่าจะไม่มีน้ำตาไงวันนี้ ไม่เอาอย่าบิ้วอย่าบิ้ว
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาววัดท่าเสานะคะ ครั้งหนึ่งเราเคยมาใส่ร่มไม้ชายคาที่นี่ ไม่เคยลืมหรอกค่ะ เราไม่ใช่ประเภทที่ว่าดังแล้วจะมาลืมไม่รู้จักคนที่นี่ หนูยังรักพ่อแม่พี่น้องชาววัดท่าเสาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สมาชิกใหม่ของบ้านบารมีที่รักกันมา1 ปี ขอให้รักแบบนี้กันไปนานๆ หวังเหลือเกินว่า ทีมบ้านบารมีจะโลดแล่นต่อไป แต่ถ้ามันโลดแล่นไม่ได้ เพราะไม่มีพวกคุณค่ะ ต้องมีพวกคุณถึงจะไปกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้ ก็ขอให้วันดีๆนี้ จะอยู่ในความทรงจำของแม่ใหม่ตลอดไป แล้วก็เราจะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ว่าฝากหนามจะเป็นยังไง ขอให้ FC บ้านบารมีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ ช่วยเป็นกำลัง และช่วยประคับประคองทีมงานบ้านเราไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเป็นรางวัลของผมแล้วก็น้องนูนะครับ อันนี้มาเลยครับผม นะครับ ทีละอย่างนะครับ
อันนี้ของน้องนุกกับรุ่นฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันนี้จะเป็นของด้อมไหนอินตรานะครับ คุณแม่แล้วก็ของ FC บ้านบารมีนะครับ อันนี้ของคุณ คนของแนทนะครับ ผมที่อยู่
ขอบคุณมากนะคะ
แดนไกลนะครับ แล้วก็อันนี้
ฝากขอบคุณผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ
ของผมเองนะครับ
อุ๊ย เดี๋ยวก่อนจะให้เนี่ยต้องคุยกันก่อนว่าอันนี้ให้ไม่ได้ใช้หนี้นะ
<laughs> โอ้ย นะฮะ
กำลังจะพูดอยู่ว่า วันนี้ให้ 50,000 เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ใช้หนี้100,000
อุ้ย
โอ
โอ้
้
โหนี่เดี๋ยว
แนะนำกำลังเข้าสู่รายการคนดัง
อันนี้ให้
นี่คุณพูดนี่ประชาชนรู้เยอะมากนะไลฟ์
นั่งเคลียร์นะครับตอนนี้
ได้ครับอันนี้
สดอีกเป็นหมื่นกว่า
ให้เป็นของขวัญวันเกิดแม่นะครับ ไม่เกี่ยวกับหนี้ที่ติดอยู่2 ล้านนะครับ ไม่เกี่ยว
<laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอให้รวยให้
นะครับอันนี้มอบให้ครับ
เออ
รวยนะลูกชายใช้ตังค์ให้น้อยๆหน่อยนะ
นะครับ จ้าจ้า
ก็คือแล้วชาบูตอนดึกๆกินให้น้อยหน่อยนะ
จ้า ครับ
ขอให้น้อยลงหน่อย
แม่
เออ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยคนนี้ใครเนี่ย
โอ้ นี่นะ
เดี๋ยวทีละคนนะครับทีละคน
เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย อะไรพูดก่อนอะไร นี่นะตั้งแต่เกิดมาเป็นชีวิตเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเป็นชีวิตเลยเนี่ย
เดี๋ยว ก็บอกกันตามตรงเลยว่าอยู่กันมาจนรุ่งฟ้าอายุ31แล้ว
ไม่เคยให้ตังค์กูเลยสักบาทเดียว
เพราะว่าผมไม่เคยมีตังค์เลย เพราะเมียเก็บหมด
โอ้ย โอ
ตอ้นนี้ พอมีอาชีพบ้างนะครับก็
อันนี้
ทำงานได้เงินมาก็น้ำใจเล็กน้อยๆ
อันนี้
เนี่ย
เดี๋ยว ให้ได้แต่ไม่ใช่กลับบ้านแล้วไปเรียกคืนไม่ได้นะ
ไม่มี
ทุกคนเป็นพยานนะคะวันนี้คุณศักดิ์ชัยให้รางวัลให้ของฝันวันเกิดเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
กว่าจะเก็บได้ก็เนี่ย10,000เนี่ย
โอ้โห
กว่าจะได้ติ้งทีละร้อยทีละร้อย
โอ้โห 10,000เลยอ่ะตายแล้วน้ำตาจะไหล ขอบใจนะขอให้ ขอบคุณขอให้ถูกลอตเตอรี่นะที่เดือนหนึ่งซื้อ50คู่50คู่ขอให้ถูกนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอให้มีความสุขนะคุณพิสมัย
แป๊บนึงครับทีละคนครับศิลปินทีหลังเลยครับเอาน้องนุก่อนครับแป๊บนึงครับน้องมี
ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่อยู่มาเพิ่งจะนี่นะคะชีวิตเนี้ยแม่งตังซื้อลอตเตอรี่หมดเลยไม่เคยให้
อันนี้
ดูมือผมเนี่ย
อุ้ย
ของกฤษดาบารมีครับผมเชิญครับ
ไป ใส่ให้แม่ด้วย
อุ้ยคนนี้เป็นใครเนี่ย
อันนี้ให้ขวัญวันเกิดนะครับส่วนก็ใช้หนี้สิ้นเดือนนี้ก็ยังไม่ใช้เหมือนเดิม
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อน คือ พระเอกกฤษดาเนี่ย เป็นหนี้หนูอยู่400,000 400,000นะประมาณ3 ปีแล้วค่ะ ทุกวันนี้มันได้รางวัลวันละ 7-8 หมื่น 7-8 หมื่นถามเมื่อไหร่จะใช้หนี้มันบอกว่าไง ยังไม่ใช้ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย โอ้โห ยอด
นี่ให้คุณแม่ไปก่อน
รับครับ
แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนก็
อะไร
ไม่ใช้เหมือนเดิมแล้ว ใส่ปีกไว้
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ย
จะได้
ลุงฟ้าอยากพูดคำนี้มากเลยว่าสิ้นเดือนไม่ใช้ได้ไหม
สวยๆ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะขอให้รวยๆนะ
ต่อไป คุณน้ำหมีครับน้องสาวคุณ
สวยสวย
โอ้นี่เกิดมาในชีวิตไม่เคยได้เลยปีกเปิดอะไรเนี่ยพัดบิน
แม่ น้องปอนน้องปอน ยกมานี่ นะฮะ
แล้วจะก็หมุนไปก็หมุนตามไปเถอะหาจะหากันเจอไหม
นี่น้องสาวคนเล็กค่ะแม่มีน้องพี่นี่น้องสาวคนเล็กไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะเล่นดีบ้างไม่เล่นดีบ้างก็ช่วยให้ตังค์กันไปเถอะค่ะเพราะว่าผัวแก่แล้วหากินไม่ค่อยได้
ใช่ หา
โอ้โห
ตังค์ก็ยากพวงเล็กแต่ก็ให้ด้วยใจนะจ๊ะ
อุ้ยรอ เดี๋ยววันเกิดมึงกูจะโดนอีกเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้
ขอบคุณครับต่อไปเป็นคุณยายเปรมฤทัยและคุณลุง
ขอบคุณจ้ะ
โอ้
ครับพร้อมไหมครับอ๋อยัง
มา ไม่ใหญ่
งั้นเอางี้ขอของอีกคนหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พร้อม
เดี๋ยวต้องประคองมาเลยแม่ยายผมเองเนี่ย
โอ้นี่คู่แฝด
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ของคุณแม่พิสมัยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาวันนี้
ให้พรลูกด้วย
คนนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลตังไม่ต้องพูดอย่างเดียวพอ เป็นไงเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ หุ่นเหินเหมือนกันหมดก็อีกคิดว่าอีกหน่อยเล่นลิเกไม่ได้งานไม่มีกูก็ขายหอยทอด
มีความสุขนะลูกนะ
จ้า
ร่ำรวยด้วยแม่ดีใจด้วยลูก
จ้า จ้าขอบคุณจ้า
ยายจะร้องไห้ทำไม
ตังเดี๋ยว
ขอบคุณ แฟนคลับ FC หน่อยที่รัก
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่รักพี่สมัย
ขอบคุณจ้าแม่จ๋า
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ต่อไป
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวถ่ายรูป
ใครเอ่ย อ๋อถ่ายรูปใช่ครับ
กับแม่ก่อน
ใครช่วยถ่ายที่นะจ๊ะ
ฝากพี่ปุณ นู่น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 
กล้องนี้
อารัศมี
คุณรัศมีมานี่
มาอยู่ข้างๆ
เหมือนเป๊ะเลยหุ่นเดียวกันหมดเลย ขอบคุณค่ะขอเสียงตบมือให้คุณยายหน่อยค่ะ
ต่อไป ก็จะเป็นเจ้าภาพในงานนี้นะครับผม
ฮะ
นะครับ เชิญเจ้าภาพในงานนี้หน่อยครับผม
ไม่เอาให้ออกมาเองไม่เอาทีเรายังออกไปให้เขาเองเลยมาอย่างนั้นแหละ ไม่ต้อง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  ออกมาพบประชาชนเดี๋ยวนี้ ออกมา นั่นแหละดูดีทำอะไรก็ดูดีไปหมด
ที่ถามว่าเล่นลิเกไหมดูครับผมเล่นลิเกหรือเปล่า
ไว้เดี๋ยวก่อนบอกเขาก่อนเล่นลิเกหรือเปล่าบอกเขาก่อน
ขอบคุณครับ
ก็แต่งขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วละจ้า ตอนแรกบอกว่า หนูไม่เล่นได้ไหม ก็ทั้งหมดก็เห็นด้วย แต่มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอม เจ้าของวันเกิดจ้ะ
<laughs>
บังคับให้จนแต่งจนเสร็จแล้วก็เลยต้องเล่น ใช่ <laughs> คืนนี้เลิกดึกหน่อยนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูโป้ให้
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบใจนะจ๊ะขอให้รวยพันล้านนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว
50,000 บาทจากนุ่นเนตรชนกครับผ้
โอ ยขอบใจจ้า
ม
เดี๋ยวได้เท่าไหร่แม่สัญญาว่าตั้งแต่นี้จะเริ่มเก็บตังค์แล้วจะเอาสินสอดไปขอมันนี่แหละ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคนะคะ
โอเคครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะชมลิเกกันต่อ
เดี๋ยว
ดูกันยันเลิกไม่ต้องรีบกลับไปไหนนะคะ
ยังเหลือศิลปินครับ
คุณพี่สมัยครับ
อ๋อ
อ๋อศิลปินในทีมงานนะ
ศิลปินในทีมงาน
ทีมงาน
ครับ
เชิญค่ะมาเลยค่ะเรียงลำดับมาเลยค่ะเดี๋ยวจดชื่อให้หมดเลย
ออกมาเลยไม่ต้องแต่งตัวไงก็ออกมาตามสภาพของเราเลยลูกออกมา
น้องหญิงบริชาติครับโอเค
ไม่ต้องให้เขาเดินออกไปออกมาเลยลูกออกมาเลยไม่เป็นไร
ขอบใจนะจ๊ะให้มาเท่าไหร่จ๊ะ 2,000 เดี๋ยววันเกิดหญิงกูต้องให้ดอกอีก 1,000โอเค
เฟิร์สน้องเฟิร์สน้องโฟก โอเค
โอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตรงพงเพชรครับผม
นี่คนนี้หลานรักเลยน้องโฟกเนี่ยบอกว่าป้าไหมป้าไหมเดี๋ยวหนูซื้อของฝันมาให้ซื้ออะไรซื้อกะละแม
ขอบคุณครับไปเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณครอบครัว
น้องอาเธอร์
คุณพงเพชรนะคะขอบคุณสีฟ้าจ้ะไม่ต้องให้เยอะก็ได้เราหากินคนเดียวผัวก็ไม่มี
น้องแพรวน้องแพรว
ขอบใจนะจ๊ะ
แล้วเอ๊ะกระเทยแก่นึกออกมาทำไมเนี่ย
นี่น้องแพรว
ฮะ
ค่ะขอบคุณเลขานะคะ
อันนี้จะมี ครับผม
แต่งตัวมันก็เทยแก่
ขอบคุณน้องบิวนะจ๊ะ
ว้าย
นั่นดูเขาทำ
ขอบใจนะจ๊ะ
ไม่ได้อายสังขารตัวเองเลย
ชีวิตขอบใจนะจ๊ะ แม่เล้าให้บ้านบารมี ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ต้นนะครับต้นไอ้ ต้น
มึงเอาของเขามาทำไม
ให้
เนี่ยของปลาเขามึงเอามาทำไม
อันนี้จากวงปาลบไทยบรรเลง
อ๋อทั้งวงเนี่ยรวมตัวกันมาให้รางระนาดกูเนี่ยนะ
อัน ลางละหน้าในของพี่เจของพี่ปาอันนี้
อันไหน
เห็นมันลางมาใหญ่ล้อเล่นไอ้ล้อเล่นเดี๋ยวเอามาให้ แหมหนูลูกแม่ไม่มีทาง
อันนี้ลูกรักเลยโอ้ยแต่ละคนแต่งตัวได้สุภาพมาก
น้อยหน้าใคร
ขอบใจนะจ๊ะละอ๋อแน่ แหมมุกเยอะช่วยรับที ขอบใจมากนะจ๊ะขอให้รวยให้รวยจ้ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ อุ้ย
ถามคำหนึ่งงานนี้เอามาจำเปล่า
เมื่อไหร่
เนี่ยงานนี้ได้กินมาจำไปเปล่า
ไม่ได้กินบ้าฟรี
จริงเหรอ แล้วค่าตัวลิเก
กูก็ไม่มีจ่าย
แบ่งคนละครึ่งได้ไหม
<laughs> เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
5,000
5,000แล้ววันเกิดลูกเติ้ลเมื่อไหร่ลูก
มันเกิด20 สิงหา
สิงหาอีก3 เดือนเนี่ยนะ
อีก 3 เดือน
กูว่ามึงแกะออกมั่งก็ได้เอามันเยอะไป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาไปเลยโทษ
<laughs> จ้าขอบใจมากนะจ๊ะ
ร่ำรวย ร่ำรวยนะแม่นะ
ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ
ขอให้ด่าเก่งๆขึ้นทุกวันทุกวัน
<laughs>
อันนี้จากน้องเวียอัศวินครับ
โอ้โหขอบคุณ หนูแต่งตัวออกมาหล่อมากเลยลูก ขอบใจมากนะจ๊ะให้พี่นุเลยจ้ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
อันนี้ ขอบคุณครับอันนี้ฝากมากันหมดแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวรับชมลิเกกันต่อบอกแล้ววันนี้ร้องไห้น้อยเพราะอะไรเพราะเก่งสุดฤทธิ์เลยสัญญาไว้คนพนันกับเราในไลฟ์ TikTok ว่าเชื่อได้เลยพนันได้เลยแม่ไหมต้องร้องไห้ถ้าไม่ร้องนะเดี๋ยวกลับมาเอาติ้งที่หนูได้เลยพรุ่งนี้เตรียมตัวจ่ายติ้งกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะชมลิเกกันต่อนะคะ
มาครับ
ขอบคุณครับ
ปีพาดตีเพียงเหาะเลย
เดินตะแคงเข้าเชิญครับ
โอ้ย
แล้วแกออกดิเดินเข้ายังไงอะ ทำไมวะ
แม่ขอถ่ายรูปก่อนแม่
อ๋อถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปมา เอา แม่ถอยมาหน่อยครับแม่ถอยมาหน่อย
อ๋อนู้นเนยถ่ายด้วย ถ่ายด้วยอ๋อถ่ายไม่ต้องถ่ายด้วย
แม่ถอยไปหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณแม่พิสมัยด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวชมลิเกกันต่อนะครับ
สักครู่ครับ